โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอป Canva ที่เป็นแอปที่ยอดนิยมเนาะ แล้วก็มี คล้ายๆกับมีเว็บไซต์อยู่บนแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถทำ Canva ได้ทั้งแบบ ออนไลน์นะ ก็คือแบบทำคอมพิวเตอร์ แล้วก็เราสามารถล็อกอินเข้าไปในโทรศัพท์เพื่อที่จะแบบ เหมือนแบบเราทำงานในคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แล้วก็สามารถให้แบบคนที่เช็คงานเราดูบนโทรศัพท์ว่าเฮ้ยแบบนี้นะแบบนี้นะ ก็คือสามารถทำได้หลาย ๆ เครื่องนั่นเองนะคะ ตัวนี้เรามาแนะนำ Canva นะ ตัวนี้จะเป็น Canva Senior นะ Senior Pro นะคะ ก็คือถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ก็คือคล้ายๆกับเป็น Canva Pro นั่นเองนะ ที่เราสามารถเลือกเทมเพลตต่างๆ เลือกสติกเกอร์ เลือกรูปภาพแบบไม่จำกัดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครใช้ Canva บ่อยจริงๆ ก็คือแนะนำเนาะ น้องสามารถแบบส่งออกไฟล์ด้วย คล้ายๆกับไฟล์แบบคุณภาพแบบที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ JPEG นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบละเอียดเขาจะมีแนะนำให้เรานั่นเองนะคะ ส่วนตัวนะคะเราจะ มาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ เราเปิด Canva แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้พื้นฐานเลยนะคะ ให้เราสร้างดีไซน์นะคะ กดขวาบนข้างขวาบนเลยนะ หรือว่าเราจะพิมพ์หาคอนเทนต์ในนี้ก็ได้นะ ว่าเราต้องการคอนเทนต์แบบไหนนั่นเองนะคะ โอเค ก็คือถ้าเราต้องการทำ คล้ายๆกับหน้าปกเนาะ ถ้าเราต้องการสร้างหน้าปกเราก็พิมพ์คำว่าหน้าปกแบบนี้เลยนะคะ หน้าปกรายงานมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกหน้าปกที่เราถูกใจที่สุด แล้วก็นำไปปรับแก้ได้เลยนั่นเองนะคะ หรือว่าเราอยากสร้างดีไซน์แบบหน้าปกเปล่าๆนั่นเองนะ เราก็กดสร้างดีไซน์ตรงนี้นะคะก็แนะนำให้กดสร้างดีไซน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคนส่วนใหญ่เนาะก็จะพิมพ์เป็น A4 นั่นเองนะ พอเราปริ้นงานหรือปริ้นหน้าปกเนี่ย ก็คือจะเป็น A4 ใช่ไหม ให้ทุกคนพิมพ์ว่า A4 นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เอกสารขนาด A4 นะ แล้วก็จะมีขนาดหลายขนาดนะคะ ก็คือให้ทุกคนเลือก ขนาด A4 เนาะ มันก็จะขึ้นมาหน้าเปล่าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนไปเลือกเทมเพลตด้านซ้ายเลยนะคะ เทมเพลตเราจะแนะนำเทมเพลตด้านซ้ายนะ ทุกคนก็คือสามารถ กดที่ปกได้เลย มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนนะคะแล้วก็แบบทุกคนอยากเลือกสีนะคะ ทุกคนก็สามารถเลือกได้นะคะ สีชมพูทุกคนก็จะเห็นเลยว่าปกมันขึ้นสีชมพูหมดเลย หรือว่าเราจะแบบเอาล้างการค้นหานะคะ แล้วก็แบบได้ปกที่แบบหลากหลายนะ ได้หลากหลายอาชีพหลากหลายแบบงานนั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะ เราก็ไปดูองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบในที่นี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ เป็นพวกสติกเกอร์เป็นพวกกราฟิกต่างๆ ที่มีความเคลื่อนไหวรูปภาพที่แบบ ที่เราสามารถเลือกได้เยอะมาก นี่คือข้อดีของ Canva ที่แบบเราไม่ต้องไปโหลดแบบรูปภาพสติกเกอร์จากแบบโปรแกรมที่ออนไลน์ที่แบบเขาแบบเก็บเงินอะไรเงี้ยเนาะคิดค่าบริการแบบลิขสิทธิ์ของเขานั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะมีใน Canva ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงตารางอย่างเงี้ยได้หมดแต่ตารางเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงทุกคนต้องปรับ ทุกคนต้องลองใช้ก่อนเนาะมันก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนั่นเองนะ ตอนนี้จะเป็นคอลเลกชันสติกเกอร์นั่นเองนะคะ สมมุติว่าเราต้องการแบบ พิมพ์ว่าห้องเรียนละกันเนาะ ภาษาไทยแบบตรงๆเลยนะ ห้องเรียนปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองนะ ข้างบนนะคะขององค์ประกอบจะมีทั้งหมดกราฟิก ภาพถ่ายอะไรเงี้ย ก็คือให้ทุกคนลองเลือกกราฟิกนะ ก็จะเป็นค่อนข้างห้องเรียนนะ ให้ทุกคนแบบเลือกเลยว่าทุกคนอยากได้แบบไหนนั่นเองนะ สมมติว่าเราอยากได้ห้องเรียนแบบนี้ทุกคนก็กลางนะคะ แล้วก็เอามาแปะไว้อย่างนี้นั่นเองนะ template นะคะ เราก็จะเลือกว่าห้องเรียนนะ ห้องเรียน โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกแบบนี้ก็ได้อ่ะห้องเรียนอ่ะทุกคนดูน่ารักไหมสติกเกอร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนเลือกนะคะ ดังนั้นมันก็จะมีคำว่าแนะนำพิเศษขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันอยู่ในคอลเลกชันของที่เราเลือกสติกเกอร์ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กดดูทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่แบบ หลากหลายที่ค่อนข้างแบบคอลเลกชันเดียวกันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ต่อไปจะเป็นม้วนฟิล์มนะ ม้วนฟิล์มก็คือเอารูปที่เราอยากจะนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นยังไงอะ แอปนะคะ แอป Canva อย่างเงี้ย น้องก็จะไม่มีรูปใช่ไหมนั่นนะ เราจะเปิดให้ดูนะคะ โอเค ม้วนฟิล์มนะ ม้วนฟิล์มตัวนี้จะเป็นลิงก์นั่นเองนะคะ ส่วนอัปโหลดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปภาพที่เราอยากจะเอาเข้ามาเพื่อที่จะตกแต่งหรือทำงานต่างๆใน Canva นั่นเองนะคะ น้องก็คือจะสามารถที่จะแบบ ยังไง น้องก็จะสามารถแบบทุกคน อันนี้เป็นรูปรถนะคะ เราก็สามารถ crop รูปภาพหรือแก้ไขรูปภาพได้เลย โดยที่เอา background ออกได้โดยอัตโนมัตินะ คือเขาคิดมาให้แล้วอะทุกคน เราลองมาสักครู่นะ มันจะเอา background ออกหมดเลยนะคะ ของรถนะคะ นี่คือข้อดีของ Canva ที่เฮ้ยมันคิดให้แล้วว่าเนี่ยดูสิมันเนียนกริบมากนะคะ หรือว่าเราต้องการลบหรือกู้คืนนะคะ เราก็สามารถกดได้เลยเนี่ยทุกคนก็ลบอย่างนี้ได้เลยนะ ลบอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็กด เสร็จสิ้นหรือกู้คืนนั่นเองนะ กู้คืนเราก็สามารถกดตรงกู้คืนแล้วก็แบบ เอามันขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นด้วยนะทุกคน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้กลับคืนมานะคะ หรือว่าให้น้องอะคิดให้ก็ดีอยู่แล้วนั่นเองนะ โอเค เราลองกดอีกรอบนึงนะคะ อ่ะมันก็จะเป็น แบบเป็นรถปกติแล้วนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะ เอา background ออกได้แบบ professional นะ โดยที่เราแบบไม่ต้องเข้าไปเข้า Photoshop อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่คืองานที่แบบรวดเร็วทันใจนั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะก็จะเป็นข้อความนะ ก็จะเป็นเพิ่มหัวเรื่องนั่นเองนะคะ เพิ่มหัวเรื่องเราก็เขียนเข้าไปเลยว่าห้องเรียน ห้องเรียนนะคะ ห้องเรียน ห้องเรียนละ ห้องเรียนนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงกลางตรงนี้ละกันนะคะ เราสามารถเพิ่ม template เพิ่มหน้าต่อไปได้นั่นเองนะสำหรับห้องเรียนนะป้อไม่ขอลบอะไรออกจาก template นี้ละกันนะ ปุ๊บเห็นป่ะว่ามันจะวัดกึ่งกลางให้เราว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงกึ่งกลางนะ แล้วก็เพิ่มหัวเรื่องนะคะ วิธีเปลี่ยนเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่แบบ so cute มากนะคะ ก็จะเป็นฟอนต์ที่ปอใช้ก็คือจะประมาณนี้นะคนมันน่ารักมากจริงๆอย่างนี้เลยนะคะ ฟอนต์ที่ปอแบบใช้บ่อยนะคะ ก็คือจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็คือเนี่ยก็คือถ้าเราจะอยากได้ฟอนต์ภาษาไทยที่น่ารักมากนะคะ เราก็จะพิมพ์ว่าฟอนต์ภาษาไทยหรือว่าภาษาไทยนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยให้ทุกคนเลือกแบบจุกๆเลยนั่นเองนะคะทุกคนดูฟอนต์ดิ มันสวยมากนะ มันเป็นแบบ Canva Pro ที่แบบมันไม่จำกัดความคิดเลยนะคะ ถ้าใครใช้บ่อยคือแนะนำเลยจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบใช้นะคะ คือ ปังสุดๆนะทุกคน มันมีเยอะมากอะฟอนต์ภาษาไทยอะ ภาษาไทยเราแบบสามารถ วิบัติ <laughs> ไม่ใช่วิบัติภาษาไทยวิบัติ คือมันแบบสามารถน่ารัก so cute เท่และสวยแบบฮารุฮาราได้ในแบบพร้อมๆกันนั่นเองนะ ก็คือจะเยอะมากจริงๆนะคะ เป็นฟอนต์ลายมือนะทุกคน ก็จะค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยเห็นปะ ตัวอย่างเนี่ยเห็นปะคือน่ารักจริงๆนะทุกคนฟอนต์เขาอะคือไม่ต้องโหลดอะไรจากแอปใดๆทั้งสิ้นนะ มันจุกใน Canva ตุเพียงแอปเดียวเท่านั้นนะคะ มันเป็นข้อดีมากๆเลย โอเค ตัวต่อไปขอเลือกอันนี้แล้วกัน FC FC so cute นะคะ เราก็เพิ่มตัวอักษรไปสักนิดนึงนะคะ เราสามารถพิมพ์ไปเลย 100 นั่นเองนะ โอเค เห็นปะว่า 100แล้วนะคะ เราก็สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะคะ เอฟเฟกต์ก็คือเราสามารถกดตรง เดี๋ยวนะ กดตรงตัวที่เราจะเพิ่มเอฟเฟกต์นะ กดเข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็นเงานั่นเองนะ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีขาว สีชมพูนะคะ ส่วนมากเราจะชอบใช้สีขาวไม่ก็สีดำนะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็มีความแบบโปร่งแสงโปร่งใสแล้วก็เพิ่มได้เลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับแบบยกลอยเนาะเขาเรียกว่ายกลอยนะ ไม่ปอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้กรวงอักษร กลบนะคะ ก็คือน่ารักมาก ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ มันสามารถปรับแล้วก็แบบตรงนี้เรืองแสงนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นไฮไลท์อย่างนี้ก็น่ารักนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนภาพถ่ายนั่นเองนะ ก็จะเป็นภาพถ่ายที่เอาไว้แปะพื้นหลัง เอาไว้ใส่กรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น แล้วปอจะพิมพ์ในองค์ประกอบว่ากรอบนั่นเองนะ เดี๋ยวนะกรอบแบบนี้นะคะปึ๊บมันจะขึ้นกรอบแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีโทรศัพท์ของโฟนด้วยนะคะ เราก็สามารถเอากรอบเนี้ยมาใช้ได้นั่นเองนะ แล้วก็พิมพ์ไปดูที่ภาพถ่ายนั่นเองนะคะ ก็คือ ห้องเรียนใช่ปะก็จะเป็น education เอาตัวนี้ก็ได้ เราก็ลากรูปเข้าไปในนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลากให้มันใหญ่ๆแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วนั้นก็คือแบบง่ายสบายๆนั่นเองนะคะ คือปังไม่ไหวแล้ว ถ้าเราอยากได้อะไรอย่างเช่นทะเลอ่ะเห็นไหมมันขึ้นมาอาหาร มีหมดทุกคน คือมันแบบมันปังมากนะคะ แล้วก็แบบพื้นหลังอย่างเงี้ย คือมีให้เราหมดนะ แล้วเราไปเบลอร์ สมมติว่าเราจะเบลอให้ทุกคนดู เราจะเบลอต้นไม้ตัวนี้นะคะเนี่ยไม่ใช่ โอเค เราลองแปะพื้นหลังก่อนนะ แปะพื้นหลัง education ตัวนี้ปุ๊บ นะคะ แล้วก็ให้น้องอ่ะขยับไปอยู่ข้างหลังนะคะ ให้น้องอ่ะไปอยู่ข้างหลัง ให้นางไปอยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวนะ ข้างหลังสุดใช่ปะ แล้วเราก็แตะพื้นหลังขาวๆตัวเนี้ย ให้ไปอยู่ข้างหลังด้วยนั่นเองนะ มันก็จะทำให้เราอ่ะเห็นพื้นหลังที่เราอันนี้มาใช่ปะ นี้เรามาเบลอรูปกันนะทุกคน เดี๋ยวนะ เราจับจุดก่อนนะ โอเค เราจะมาเบลอตรงอันนี้นะคะทุกคน แถบบนขวานะ โปร่งแสงโปร่งใสนะคะ เราก็สามารถเบลอแบบนี้เว้ย มันก็จะสวยเว้ยทุกคน แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ดูมีอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะทางออกแบบนี้ก็ได้นะ ให้มันพอดีนั่นเองนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนสไตล์เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเปลี่ยน template นะ ไม่แน่ใจว่าอ่ะ เปลี่ยนอย่างเงี้ย เป็นสีม่วง สีอะไรเงี้ย คือทุกคนต้องเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะ ไม่ใช่มา <laughs> ไม่ได้มาเปลี่ยนตอนนี้นะ มันจะไม่สวยนะคะ เราจะกดย้อนกลับมากัน โอเคนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน template ให้ทุกคนดูนะคะ หน้าปกใช่ปะ เดี๋ยวนะ หน้าปกนะคะ เราก็พิมพ์ไปว่าหน้าปกนะ แล้วก็ปึ๊บตรงนี้ เราชอบอันนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนตรงสไตล์นะ ให้มันเป็นสีชมพูแบบนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ มันก็จะมีหลาย template ให้ทุกคนแบบ เนี่ย ทุกคนสวยนะ สีเขียว ถ้าทุกคนชอบสีเขียวบ้างมันก็ได้ มันก็สวยนะคะ แล้วเราก็เอารูปเนี่ยไปเปลี่ยนเอานะคะ เปลี่ยนเป็นของปอนะ โอเค เดี๋ยวนะทุกคน แล้วก็จะลองเปลี่ยนรูปนะคะ ในเป็นรูปของเรานั่นเองนะ อันนี้เป็นรูปงานที่ปอทำค่อนข้างเยอะนะ โอเค คนนี้ละกัน แล้วก็ลากไปใส่อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าจะแบบนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะแก้ไขรูปภาพให้มันมีสีสันเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะนี่เห็นปะ เราก็สามารถเข้มขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือสามารถทำได้หมดเลยนั่นเองนะ ก็จะออกมาแบบนี้นั่นเองนะ ให้ทุกคนแบบลองไปใช้กันดูคือมันสวยจริงๆนะคะ แล้วก็มีอะไรครบ มีสติกเกอร์แบบ so cute นะคะ ทางการกับไม่ทางการอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็พอเวลานำออกใช่ไหม เราก็ไปดูมุมขวาบนนะคะ ก็ให้กดแบบลูกศรขึ้นนะ ชี้ขึ้นนะ อันนี้คือแนะนำถ้าโหลด ลูกศรลงเนี่ย มันจะดาวน์โหลดให้เราเลยนะคะ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้รายละเอียดที่เข้มๆ เราก็รูดไปเลยค่ะ 3 นะคะ รูดไปเลย 3 แล้วก็มาเลือกหน้านะ ว่าเราจะเอาหน้าไหนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบเนี่ยมันจะมีแบบนำออกแบบแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น JPEG นะคะ PNG นะ แล้วก็พวกแบบ PDF อะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถคือมีหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งวิดีโอนะ เราสามารถปรับแต่งวิดีโอในนี้ใน Canva ได้จบครบหนึ่งเดียวเลยนั่นเองนะ ปอนก็เลยแนะนำว่าควรที่จะมีอย่างยิ่งเลยนะคะใน Canva Pro สำหรับคนที่แบบทำงานใน Canva Pro บ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็คืออยากแนะนำจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Canva ที่ปอทำนะคะ ก็คือรวมๆดูกันนะคะ ก็คือใช้กันประมาณ2คนนะทุกคน ทุกคนนี่ อันนี้เป็นกำหนดการนะคะ ที่ปอมทำคร่าวๆนั่นเองนะ ตัวนี้จะเคลื่อนนิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าปอทำใน PC นะ ทำในคอมนะคะ มันก็เลยจะเคลื่อนๆนะคะ แต่ว่าถ้าดาวน์โหลดปุ๊บมันจะเป็นลักษณะปกตินะ เราจะกดทุกคนจะกดดาวน์โหลดให้แบบ รวดเร็วให้ทุกคนดูนะคะ นี่เป็นกดดาวน์โหลดแบบ กดครั้งหนึ่งมันก็จะดาวน์โหลดให้เราเลยนะ โดยไม่ต้องเลือกคุณภาพนะ อันนี้จะเป็นดาวน์โหลดด่วนๆนั่นเองนะคะ โอเค มันก็จะบอกว่าบันทึกไปยังม้วนฟิล์มแล้วนะคะ เราก็ไปเปิดดูที่ม้วนฟิล์มเรานะคะ ทุกคน จะมีรูปปออยู่ในนี้เต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ขึ้นนะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะลักษณะแบบไม่เคลื่อนแบบนี้ เห็นปะว่ามันไม่เคลื่อนนั่นเองนะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ยังไงให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะ ถ้าทุกคนใช้งานบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะชินและถนัดของกับมัน